รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมเทียนรุจิวัฒน์ตระกูลทองนะครับ
และผมตาลพันตาแก้วภักดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการไอเดียดีไอดีเสือครับ
รายการที่ทำให้ความฝันของคุณได้เป็นแค่ความคิดเพราะคิดแล้วต้องทำนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับมนุษย์เงินเดือนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับ
แต่ถ้าธรรมดาขนาดนั้นเนี่ยเราไม่เอามาให้คุณผู้ชมดูแน่นอน
อ่าเรื่องราวของเขาไม่ธรรมดาเพราะว่าเขามีความคิดและการกระทำที่ไม่เหมือนคนอื่น
มนุษย์เงินเดือนคนนี้ครับคุณผู้ชมเคยมีกระแสดังอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่พักใหญ่ๆจากการที่มีคลิปวิดีโอของเขากำลังมอบน้ำแล้วก็อาหารให้กับสองตายายที่ไม่มีบ้านอยู่ครับ
นั่นแหละครับภาพดังกล่าวทำให้ชาวเน็ตนะครับชื่นชมเขาเป็นอย่างมากจนเรื่องนี้นะครับเข้าถึงหูของผู้บริหารบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัดนะครับและเขาก็ได้รับการสนับสนุนให้ทำการที่ใหญ่กว่าเดิมครับ
อืม อืม ก่อนที่เราจะไปฟังกันเต็มๆว่าเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคืออะไรเดี๋ยวเราไปชมบางช่วงบางตอนของเรื่องราวของคุณแบล็กสุทธิชัยตาเขียวกันได้เลยครับ
ทำงานอยู่ที่บุญรอดก็ปีกว่าแล้วครับ เป็นพนักงานขายเงินสด ครั้งแรกก็ขี่รถผ่านแล้วก็เห็นคุณตาคุณยายก็นอนอยู่ข้างสะพานลอยที่เขาที่ของเขาประจำครับ นอน เราก็เห็นรู้สึกว่าเขานอนตักกัน แล้วเราเห็นเขาไม่มีสิ่งของอะไรมากมาย แต่แววตาของเขาดูมีความสุขสองกับสองคนตายาย พอโบนัสออกนึกถึงตากับยายคนแรกเลย
ไอเดียดี ไอดีเสือ สนับสนุนโดย Leofund กองทุนของคนกล้าคิด
เด็กหนุ่มจากจังหวัดสุโขทัย อดีตนักกีฬาเยาวชนทีมชาติกับความหลงใหลในกีฬาคาราเต้ จนถึงวันคว้าแชมป์ในกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ประเทศเมียนมา กับอีกบทบาทหนึ่งของชีวิตของเขา คือการเป็นพนักงานบริษัทธรรมดาธรรมดา
หลังเลิกเล่นกีฬาทีมชาติก็มาทำงานอยู่ที่บุญรอดก็ปีกว่าแล้วครับ เป็นพนักงานขายเงินสด เช้าก็มาทำงานสแกนนิ้วแล้วก็ฟังหัวหน้างานบีบงาน เสร็จแล้วก็ออกขายจันทร์ถึงเสาร์ แล้วก็ เยี่ยมหาลูกค้าของขาดตรงไหนไหมต้องการให้เราเติมตรงไหนมีออเดอร์มีอะไรที่เราต้องลงให้ลูกค้า เดี๋ยวเลยครับ วันนี้รับรับอะไรมั่ง โซดาสอง สนุกดีครับดูดูไม่น่าเบื่อ เรานั่งรถออกไปทุกเช้าแล้วก็เห็น วิวข้างทางดูไปเรื่อยกว่าเราจะขายของทำงานได้พบปะพูดคุยกับลูกค้า ถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างขายของดีไหมพันสี่
สี่เก้าเอ้ยสี่เก้าสิบ
ยี่สิบ
น้องแม็กซ์นะคะมาส่งของที่หลายปีแล้วนิสัยดีมีน้ำใจนะคะแล้วก็อัธยาศัยใจคอดีพูดจาดี
ป้าเอาอะไรเท่าไหร่ครับอะไรเงี้ยบอกหนูไปดูเองเลย ของอะไรเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่มาแจ้งป้า แล้วก็ลงเลยเขาจะรู้ว่าอาทิตย์หนึ่งป้าต้องลงโซดาเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่
ออกไปทำงานตามปกติส่งของตามร้านค้าแล้ว ครั้งแรกก็ขี่รถผ่านแล้วก็เห็นคุณตาคุณยายก็นอนอยู่ข้าง ข้างสะพานลอยที่เขาที่ของเขาประจำครับนอน เราก็เห็นรู้สึกว่า เขานอนตักกันแล้วเราเห็น เขาไม่มีของอะไรมากมายแต่แววตาของเขาดูมีความสุขสองคนตายายผมก็เลยจำมาตลอดพอโบนัสออกนึกถึงตากับยายคนแรกเลย กลัวเขาไม่อยู่
ทักษะและความแข็งแกร่งของร่างกายของแบล็ก ส่งให้เขาก้าวขึ้นไปยืนในตำแหน่งแชมป์ แต่สิ่งธรรมดาธรรมดาที่แบล็กทำลงไปต่างหาก ที่ทำให้เราได้เห็นถึงความแข็งแกร่งและอ่อนโยน ที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของผู้ชายคนนี้
ใจเขาก็ดีดีทุกคนแต่ผมก็ เห็นอย่างนี้ก็ผมก็ดีใจมากเลยสบายแล้วก็นึกถึงสบาย พวกต่างๆก็กระตกงาน <laughs> พอพอเคยก็ไว้ก็ ไม่ได้ผมลำบากมากเลย <laughs> ได้กินได้ใช้คุยกันโอ้เดี๋ยวเขาก็ให้ของเรากินนะ ให้เจ็บไม่ให้จนให้รวยๆเฮงเฮงเฮงแค่นี้นะผมขนาดนี้นะครับ ผมนิสัยผม ผมเคยให้พรแค่นี้แหละผมเคยให้เขาให้ผมก็ให้ชอบให้อย่างนี้ ให้เจ็บไม่ให้จนขอให้รวยเฮงเฮงอย่างนี้ผมก็อย่างนี้เขาก็ดีใจแล้วผมก็ไม่รู้พูดยังไงนะ ว่านี่เวลาของก็ได้ครับอะไรก็เหมือนที่วันต่อวันวันก็ได้จะเท่าไหร่ กับจะสองร้อยหรือว่าร้อยห้าสิบที่ได้ผ่อนผ่อนนี่ครับเตี๋ยวชามตอนนี้ก็ไงก็สี่สิบสองคนก็คนนั้นกัน สองร้อยแต่เหลือ มาแบงค์ยี่สิบสองแบงค์เหรียญ แบงค์ร้อยนะร้านน้ำแข็งเขาจ้างไปลากของ
หลังจากที่ได้แชร์สิ่งที่ทำลงไปในสื่อออนไลน์ หวังแค่ให้เพื่อนๆได้เห็นความหมายของการแบ่งปัน สิ่งนี้กลับส่งผลกระทบกับชีวิตของแบล็กอีกครั้ง อาจเป็นเพราะว่าเขาเข้าใจในความสำคัญของการให้ เข้าใจความหมายของการแบ่งปันโดยไม่คำนึงถึงสิ่งตอบแทน สิ่งที่แบล็กได้รับ กลับเป็นความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นในใจ
ตั้งใจว่าจะไปเขาก็ไปซื้อของถึงก็ไปจอด เจอคุณตาคุณยายอยู่อยู่ที่นั่นพอดีก็เลย ยกของลงให้แกแกก็ขอบคุณแกนั่งนั่งยกมือไหว้เราตลอดเลยระหว่างเรายกของลงเราก็ยกลงยกลงให้เขาเสร็จแล้วก็บอกว่า เขาก็อวยพรให้เราขอให้ ไม่เจ็บรวยไม่จนประมาณนี้ครับแล้วก็รู้สึกเป็นพรที่ดีที่สุดครับ ก็ถ่ายคลิปลง Facebook ไปก็ไม่ได้หวังว่าจะแชร์หรือว่าจะดังอะไรอย่างนั้นคือ อยากให้เพื่อนในใน Facebook เขารับรู้ว่า เรามาแบ่งแบ่งปันให้กับคนที่ด้อยกับเราดีกว่ามันแบบ ไม่ต้องมากก็ได้สิบบาทยี่สิบบาทนี่ก็คือเราให้แล้ว แล้วมันมีความสุขกับรอยยิ้มที่เขาได้รับคนที่เขาได้รับมันมีความสุขกับเขาอาจจะเป็นของเล็กน้อยสำหรับเราครับแต่คนที่ได้รับมันยิ่งใหญ่อยากให้คนเห็นแล้วแบบช่วยกันทำต่อๆกันไปครับ ทักมาใน inbox ใน Facebook ว่า เก่งมากเลยบอกว่าทำดีต่อไปสู้ๆน่ารักมากหล่อมากครับก็อย่างน้อยความดีแล้วก็มีคนชมผมก็ตอบกลับไปขอบคุณครับมันก็ทำต่อๆกันก็ได้ฝากบอกเขาว่าทำต่อๆกันไปนะครับประมาณนี้ครับ
เราทุกคนมีสิ่งที่คิดไว้มากมาย แต่สิ่งที่แบล็กแตกต่าง คือพอเขาคิด แล้วเขาลงมือทำ แม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยที่ทำได้สำหรับใครหลายๆคน แต่มันมีคุณค่ามาก สำหรับคนบางคน รวมถึงผู้บริหารของบริษัทที่เขาทำงานอยู่
ก็เลยขาคุณต๊อดก็โทรมาบอกว่านาคุณต๊อดให้เข้าไปพบก็ เรียนพี่อ้นบอกว่าพี่อ้นคุณคุณต๊อดให้เข้าไปพบก็เรียนเขาแกเป็นหัวหน้าผมก็พี่อ้นพาผมก็ไปหาคุณต๊อดแกคุณต๊อดบอกว่า ทำดีแล้วทำดีอย่าไปอายใครก็ทำต่อไปแล้วก็เอาโครงการ Leofund ไปทำ
ก็สำรวจผู้สูงอายุก็มีความต้องการซ่อมแซมบ้านโดยท้องถิ่นท้องที่เนี่ยเขาเสนอชื่อคุณยายถนอม ปรากฏว่ามองถึงบ้านหลังนี้เป็นบ้านต้นแบบด้วยนะครับ
ไอเดียดี ไอดีเสือ สนับสนุนโดย Leofund กองทุนของคนกล้าคิด
เริ่มต้นนะครับก็คือเริ่มต้นจากที่เลขาของคุณต๊อดปิตินะครับก็โทรมาหาผมว่าให้ผมเนี่ยพาน้องแบ็คเข้าไปหาที่ออฟฟิศหน่อยตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องอะไรก็พาน้องแบ็คเข้าไปพอพาน้องแบ็คเข้าไปคุณต๊อดเขาก็ บอกว่ามีโครงการ Leofund เนี่ยนะครับซึ่งคุณต๊อดเขาเห็นจากน้องแบ็คซึ่งเอาของไปบริจาคคุณต๊อดก็เลยให้นโยบายมาว่าลองไปดูซิว่าเราจะทำยังไงได้บ้างโดยที่ให้มันกลายเป็นโครงการที่ให้ประโยชน์สูงสุดไม่ใช่เอาของไปให้ตอนนั้นแบ็คก็เลยมาปรึกษาผมว่าจะทำยังไงกันดี ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีก็ต้องพึ่งหน่วยงานราชการก็เจอพมจ.ก็คือพัฒนาชุมชนจังหวัด
รัฐบาลมีโครงการนะครับผ่านกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับโครงการ ซ่อมแซมปรับปรุง สภาพแวดล้อม ที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุหรือเราเรียกกันว่าการซ่อมบ้านผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ
ไปที่พัฒนาสังคมก็เลยนั่งคุยกันประมาณ หลายชั่วโมงมากแล้วก็ได้ข้อสรุปว่าเราจะซ่อมบ้านให้กับผู้สูงอายุ ที่ขาดแคลนจริงๆที่รายได้ปีหนึ่งไม่เกินพันสองพันหรือหมื่นสองหมื่นประมาณนี้คือคนที่แบบอยู่บ้านคนเดียวหรือว่าครอบครัวต้องออกไปทำงานต้องอยู่บ้านคนเดียวไม่มีใครดูแล แล้วก็สภาพบ้านที่โทรมมากก็เลยได้โครงการซ่อมบ้านให้ผู้สูงอายุ
แบล็กนะครับก็น้องก็มานั่งคุยกันผมก็สื่อสารให้น้องเห็นว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างที่สมุทรปราการนะครับน้องแบล็กก็ เห็นสนใจเรื่องการซ่อมบ้านผู้สูงอายุนะครับก็มีงบประมาณหนึ่งแสนที่บริษัทบุญรอดที่อนุมัติมาตอนนั้นนะครับก็เราก็มาเสนอ ผ่านน้องแบล็กก็คือสี่หลัง หลังละ สองหมื่น สองหลังแล้วก็หลังละ สามหมื่น สองหลังแต่แล้วพอประเมินราคาจริงมันอยู่ที่แสนเจ็ด
มีอยู่สี่หลังนะครับที่เราเลือกหลังที่เป็นไฮไลท์จริงๆเนี่ยเป็นคุณยายถนอมอายุหนึ่งร้อยสิบสี่ปีนะครับซึ่งตอนนี้ในจังหวัดสมุทรปราการก็ถือว่าท่านน่าจะอายุเยอะที่สุดในจังหวัดแล้วล่ะนะครับ พอเราคุยกับพมจ.เสร็จเรียบร้อยพมจ.กับเราก็ตกลงกันเรียบร้อยพมจ.ก็ไปคุยกับจังหวัดซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็เห็นชอบ
ขอเรียนเชิญนะคะตัวแทนนะคะจากทางบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่
ในส่วนของคุณยายถนอมเนี่ยวันนี้เราก็มีการประชุมนะครับหลังจากมีการประชุมระดมความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนแล้วเนี่ยปรากฏว่าได้รับความร่วมมือจากทั้งภาครัฐเองภาคเอกชนชุมชนต่างๆเนี่ยอย่างเรียกว่าอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สามารถแก้ไขช่วยเหลือคุณยายถนอมได้อย่างทันอกทันใจนะครับซึ่งผมคิดว่า ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อกเกิดที่จะสร้าง เป็นตัวอย่างนะครับหรือจุดประกายให้กับสังคมจุดประกายให้กับ หน่วยงานอื่นๆหรือชุมชนอื่นๆเนี่ยให้เอาตามนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าหลังจาก เคสของคุณยายถนอมเคสของเทศบาลตำบลด่านสำโรงเนี่ย ได้ดำเนินการลุล่วงลุล่วงไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า จะทุกท่านจะเห็นผลเลยเห็นผลสำเร็จของงาน
เชิญน้องแบล็กคุยกันเชิญผู้แทนบริษัทบุญรอดก็มาคุยกันประมาณสามครั้ง กับภาคประชาชนในพื้นที่ให้เขาเป็นเจ้าของปัญหาร่วมกันแก้เลยนะครับเราก็มาเป็นเหมือนเป็นผู้อำนวยความสะดวกแล้วว่ามาสนับสนุนคุณยายถนอมนี่เป็นเรื่องของการสำรวจ ของทางจังหวัดนะครับผ่านสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงก็สำรวจผู้สูงอายุ แล้วก็แล้วก็มีความต้องการซ่อมแซมบ้านโดยท้องถิ่นท้องที่เนี่ยเขาเสนอชื่อคุณยายถนอมแล้วก็คุณยายถนอมเป็นผู้ที่มี อายุมากที่สุดของจังหวัดแล้วก็สภาพ ที่พักอาศัยก็ อยู่ในเกณฑ์ของการช่วยเหลือนะครับก็เสนอเอาข้อมูลทั้งหมดมาประมวลแล้วก็เสนอให้กับทางบริษัทบุญรอดก็คือน้องแบล็กเนี่ยนะฮะก็ก็สนใจว่าเออคุณยายเนี่ยควรจะได้รับโอกาส คุยกันแล้วก็ระดมทุนกันมา ปรากฏว่าก็มองถึงบ้านหลังนี้เป็นบ้านต้นแบบด้วยนะครับ มองให้เป็นบ้านที่สำหรับให้ชุมชนเกิดตระหนัก ร่วมกันในการดูแลผู้สูงอายุ เพราะว่าคุณยายก็อายุสูงที่สุดของจังหวัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีนะครับแล้วคิดว่าทำให้ขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในช่วงสังคมผู้สูงอายุ เรามีข่าวเรื่องผู้สูงอายุถูกทอดทิ้งคนพิการไม่ได้รับการดูแลมาก เพราะฉะนั้นการที่ให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมซึ่งสอดคล้องเนาะที่บริษัทบุญรอด มาสนับสนุนเองมันทำให้สอดคล้องกับโครงการของรัฐบาลที่เรียกว่าประชารัฐใช่ไหมครับทำให้ทำให้เห็นว่าประชารัฐก็คือทั้งฝ่ายรัฐนะครับลงมาทำงานนอกรูปแบบแล้วก็ประชาชนแล้วก็รวมถึงเอกชนอย่างบริษัทบุญรอด บิวรี่ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาของของการมาทำงานร่วมกันของบ้านคุณยายถนอมที่นี่ครับ
ผมอาจจะว่าจะเปลี่ยนแปลงเด็กในชุมชนว่าให้เห็นคุณค่าของผู้สูงอายุเวลาเขาอยู่คนเดียว ให้เห็นคุณค่าเวลาเขา อยู่ต้องอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวในที่เขาเดินไม่ไหวสายตาไม่ดีประมาณนี้ครับก็พยายามไปดึงดูด นักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนในท้องที่นั้นอ่ะเข้ามาร่วมด้วยให้เขาปลูกจิตสำนึกลึกๆของเขาอะครับ ให้เขาเห็นคุณค่ามีกิจกรรมร่วมระหว่างผู้สูงอายุ ประมาณนะครับให้เขาผูกพันกับผู้สูงอายุไม่ทอดทิ้ง
โครงการนี้ ต้องยอมรับว่าเกิดขึ้นได้เพราะเขาจริงๆเพราะเขากล้าที่จะคิดแล้วก็กล้าที่จะทำทำในสิ่งที่ บางคน มองเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาบางคนมองเห็นว่าเป็นสิ่งที่ ผ่านแล้วก็ผ่านเลยแต่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ไอเดียดี ไอดีเสือ สนับสนุนโดย Leofund กองทุนของคนกล้าคิด
ประธานในพิธี นะครับท่านได้เดินทาง สืบเนื่องจากจังหวัดสมุทรปราการ
เราแบบรู้สึกดีเห็นรอยยิ้มจากเขาที่เขาได้รับจากเราเพราะเราก็เราก็เคยผ่านมาก่อนว่าการไม่มีเป็นยังไง เราเนี่ยมอบสิ่งนั้นให้เขาเขาก็มันดูมีคุณค่าสำหรับเขามันอาจจะเป็นของเล็กน้อยสำหรับเราก็ได้อาจจะเป็นของเล็กน้อยสำหรับคนอื่นทั่วไปก็ได้ของแค่นี้แต่สำหรับเขาน่าจะเป็นของที่ยิ่งใหญ่เพราะเขาได้ใช้ได้กินของดีๆมันอาจจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆผมก็ไม่ได้มีมากมายขนาดเหลือกินเหลือใช้หรอกผมก็แค่อยากแบ่งให้ในส่วนเล็กๆน้อยๆ ผมก็คนขี้สงสารคนไงเวลาเราไปไหนมาไหนในกรุงเทพเราเห็นคนขอทานคนไม่มีกินคนต้องแบบคุ้ยขยะนอนข้างถนนซึ่งเขาแบบเขาก็เป็นคนเหมือนกันนะแต่เราก็ยังอยู่ดีกับเขาเราแค่แบ่งเงินตรงเล็กๆน้อยๆไปให้เขาบ้างให้เขาได้กินได้ใช้ สักนิดนึงก็ยังดีครับผมเห็นคุณค่าของเขาคือไม่ทอดทิ้งเขาก็เป็นเพื่อนร่วมโลกด้วยกันเพื่อนร่วมโลกด้วยกันเหมือนกัน เป็นเพื่อนบ้านด้วยกันเป็นคน ถึงก็เขาเกิดมาเกิดมาในตำแหน่งนั้นเราควรจะดูแลเขาบ้างไม่ใช่ปล่อยเขา อยู่คนเดียว ร่อนเร่ไปเรื่อยเปื่อย
อย่างอย่างโครงการเนี้ย ต้องยอมรับว่าเกิดขึ้นได้เพราะเขาจริงๆเพราะเขากล้าที่จะคิดแล้วก็กล้าที่จะทำทำในสิ่งที่ บางคน มองเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาบางคนมองเห็นว่าเป็นสิ่งที่ ผ่านแล้วก็ผ่านเลยแต่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาเห็นเขาคิดแล้วเขาก็ทำเพราะฉะนั้น ต้องต้องบอกว่าเป็นเด็กวัยรุ่นที่มีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจคนหนึ่งครับ
เป็น generation ใหม่ของคนไทยเลยอายุน่าจะยี่สิบเศษๆนะครับก็เข้ามาแต่ว่าเห็นแววตาของความมุ่งมั่นแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดในเรื่องของงานสังคมมากนะครับผมคิดว่า ถ้าตัวแทนบริษัทที่ส่งเข้ามาเนี่ยไม่ผิดนะครับเพราะว่าเขาใส่ใจการประสานเชิญการเขาติดต่อติดตามแล้วถามหลักเกณฑ์รายละเอียดอยู่ตลอดเวลาคนแบบนี้ครับเป็นคนที่ใส่ใจผู้อื่น เขาอาจจะไม่รู้หลายๆเรื่องตอนตอนสื่อสารแรกๆแล้วเขาเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้ครับเป็นน่าจะเป็นคุณลักษณะใหม่ของเยาวชนไทย เยาวชนไทยเนี่ย มีที่กำลังทำความดีทั้งต่อหน้าลับหลังอยู่มากมายเลยแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่คิดว่า พวกเขาจะออกมาแสดงตัวหรือว่าได้ทำในสิ่งดีๆเหมือนน้องน้องแบล็กเนี่ยนะฮะ โอกาสจากผู้ใหญ่ครับ การเปิดโอกาส ของผู้ใหญ่ผมหมายถึงรวมถึงองค์กรต่างๆนะครับที่เปิดพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่ได้แสดงความคิดเห็นกล้าที่จะให้โอกาสเขาทำอาจจะไม่แน่ใจว่าเขาทำได้ยังไงแต่ว่าถ้าเปิดโอกาสตรงนี้ผมเชื่อว่าสังคมไทยได้เห็นฝีมือแล้วก็ ความกล้าหาญที่ออกมาสร้างสรรค์สังคมได้ครับ
วันนี้นะครับเราก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับสนับสนุนจากบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่นะครับซึ่งทางบริษัทเองเนี่ยก็มีบุคลากรที่ ที่มีคุณค่าก็คือเรื่องนี้เกิดขึ้นมาจากน้องแบ็คนะซึ่งเป็นพนักงานของบริษัทบุญรอดเนี่ยไปพบไปเจอ ผู้สูงอายุหรือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือ ได้เห็นแล้วก็เข้าใจเจตนารมณ์ว่าการดำเนินการของน้องเขาเนี่ยเป็นโครงการที่ดีและก็มีประโยชน์ต่อสังคมนะครับทุกท่านนะครับนักเรียนนักศึกษาเยาวชนของเราเนี่ยก็สามารถนำโครงการหรือว่ากิจกรรมที่น้องแบ็คทำเป็นตัวอย่างเนี่ยไปถ่ายทอดไปดำเนินการไปต่อเชื่อมต่อๆได้เนี่ยผมคิดว่าก็จะช่วยสังคมเราให้สามารถช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ นะครับแล้วก็ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนต่างๆได้
ผมเชื่อว่าทุกคนอะเวลาเห็นคนที่ลำบากแล้วคิดว่าอยากจะช่วยเหลือคิดว่าอยากจะให้แต่ทุกคนก็แค่คิดแล้วก็ปล่อยมันเลยผ่านไปอยากให้ทุกคนลงมือทำหยิบยื่นแบ่งปันให้ คนเหล่านี้ในสังคมเราเผื่อจะได้ ดูโลกดูสวยงามขึ้น
เริ่มจากการใช้ทุนส่วนตัว ซื้อสิ่งของเครื่องใช้ไปให้คนที่ยังขาด ก้าวไปสู่การให้ที่ใหญ่ขึ้น คือความเป็นอยู่ ตอกย้ำให้เห็นความมีน้ำใจโดยไม่หวังผล นี่คือสิ่งธรรมดาธรรมดาที่ได้จากผู้ชายธรรมดาธรรมดา แต่สิ่งที่เขาทำต่างหากที่ทำให้เขาไม่ธรรมดา
เรื่องราวของคุณแบล็กทำให้เราได้รู้นะครับว่าการให้ที่ดีที่สุดคือการให้ที่มั่นคงและยั่งยืน
การคิดและทำเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่จะให้ดียิ่งกว่าต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
นอกจากนี้นะครับเรื่องราวของคุณแบล็กแสดงให้เราเห็นนะครับว่าการที่เขามอบบางสิ่งบางอย่างให้กับคนที่ต้องการมันมากกว่าเขาแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้มีความฝันที่ทำให้ตัวเองดีขึ้นแต่เขาใฝ่ฝันที่จะทำให้โลกและสังคมที่เขาอยู่ดีขึ้นตามเขาไปด้วยและนี่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณแบล็กแตกต่างจากคนทั่วไปนั่นเองครับ
และวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะครับ พบกับรายการไอเดียดี ไอดีเสือได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ